เฮียเหลาพยายามเคลียร์เรื่องนี้ให้จบ แต่ก็ไม่มีสัญญาณว่าจะจบ ความแค้นของอีกฝ่ายยังสุมแน่น เพราะลูกชายกลายเป็นคนพิการ ที่ผ่านมาเฮียเหลาระมัดระวังตัวตลอด แต่ระยะหลังทางตำรวจมีการปราบปรามเจ้าพ่อ เกรงว่าจะถูกกล่าวหาว่าไม่ให้ความร่วมมือ จึงลดจำนวนคนติดตามลง อาวุธที่เคยพกก็จะไม่พก เนื่องจากตำรวจเข้ากวนหนัก เหตุไม่คาดฝันจึงเกิดขึ้น ส่วนเรื่องการเสียการพนันนั้น ลูกน้องนายแคล้วบอกว่า การใช้เครดิตค้ำประกันเงินเป็นร้อยล้านนั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง หนี้สินมีเหมือนกัน เป็นหนี้การพนัน เสียเงินเป็น10ล้านไม่ถึง100ล้าน และเคลียร์หมดแล้ว แต่ก็ยอมรับว่าลูกพี่เสียการพนันหนักมาก ดวงตกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนนี้ในฐานะความเป็นอยู่ของเฮียเหลาย่ำแย่ลง เพราะเสียการพนัน ขนาดค่าตัวเขาทรายกาแล็กซี่จำนวน1ล้านบาท ยังเอาแหวนที่เฮียใส่ติดนิ้วไปจำนำจนเกลี้ยง และใส่ของปลอมแทน ส่วนโครงการหอพักเก็บตัวนักมวยโอลิมปิกก็คงล้ม เพราะไม่มีเฮียอยู่แล้ว ส่วนข่าวลือเรื่องการยิงถล่มในดิสโก้แห่งหนึ่ง แล้วมีนายทหารเสียชีวิต ลูกน้องของแคล้วยืนยันว่าไม่เกี่ยว เพราะลูกน้องอีกฝ่ายไปเที่ยวแล้วทะเลาะกัน ไม่ใช่เรื่องของผู้ใหญ่ เกี่ยวหรือไม่ที่ทางการกำลังปิดบัญชีดำกลุ่มเจ้าพ่อ ลูกน้องแคล้วบอกว่าไม่น่าจะเป็นแบบนั้น ทุกปัญหาเคลียร์ได้หมด ยกเว้นเรื่องเดียวคือเรื่องลูกนักการเมือง